ครับก็วันนี้ครับก็ได้ต้อนรับคณะที่มาศึกษาดูงานนะครับมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับ นำโดยของพัฒนาชุมชนนะครับ ซึ่งเข้ามาศึกษาดูงานที่บ้าน ดอกบัวนะครับหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านตุ่นซึ่งเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็มา ศึกษาก็จำนวน 120 คนนะครับเข้ามานอนโฮมสเตย์ด้วยนะครับในวันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับคณะ ที่มาจากจังหวัดชัยภูมินะครับก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้แลกเปลี่ยนนะครับก็จะได้เอา องค์ความรู้ต่างๆนะครับไปพัฒนาในพื้นที่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับครับก็ขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมนายโดมทองดิเรกศิลป์พัฒนาการอำเภอเมืองชัยภูมิ วันนี้กับผมพร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมือง ได้นำคณะกลุ่มสตรี ซึ่งเป็นคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและก็สมาชิก กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ของอำเภอเมืองชัยภูมิจำนวน120 ท่าน ได้เดินทางขึ้นมา ดูงานที่บ้านบัวตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ในการมาครั้งนี้นะครับ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ ให้คณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรีและก็สมาชิก ได้มา ศึกษาดูงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในระดับจังหวัดและก็ในระดับประเทศ เพื่อที่จะได้นำ สิ่งที่พบเห็นและก็องค์ความรู้ต่างๆที่ได้จากหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับ ใช้ในการบริหารกิจการและก็บริหารงานของ คณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อเพิ่มพูนศักยภาพในเรื่องของ การประกอบอาชีพ และโดยเฉพาะ ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆ ที่อาจจะเป็นแนวทางในการที่จะนำไปประกอบกับการพัฒนาอาชีพในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิและก็อำเภอเมืองชัยภูมิ ของพวกเรานะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณฮะ ทีม สารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาครับที่ได้กรุณาให้ความ สำคัญในการที่ได้มาร่วมนะครับบันทึกกิจกรรมและก็ ร่วมเป็นเครือข่ายในการที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานด้านการพัฒนาโดยเฉพาะ งานที่เกี่ยวกับกิจกรรมของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีต้องขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับขอบพระคุณครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับการศึกษาดูงานนะครับของในหมู่บ้าน ที่เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ระดับประเทศนะครับ ก็มีคณะศึกษามาดูงานนะครับก็อยู่ 446 คณะนะครับคือตอนนี้เนี่ยปัจจุบันก็ จากปี 51 มาถึงปี 55 นะครับก็มีอยู่ 446 คณะ ที่ผู้คนเข้ามาดูงานมาศึกษาดูงานก็อยู่ประมาณ 30,000 กว่าคนนะครับแล้วก็จุดเด่นที่เราเป็นการเผยแพร่เศรษฐกิจพอเพียงก็คือ การปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับผักปลอดสารพิษ ตอนนี้เราที่นี่เนี่ยเราเด่นเรื่องการทำข้าวอินทรีย์นะครับข้าวปลอดภัยนะครับแล้วก็มีการลดรายจ่ายนะครับหลายด้านก็เหมือนกับทำแก๊สชีวภาพนะครับจะใช้มูลสัตว์นะครับก็มาเป็นแก๊สชีวภาพใช้หุงต้มนะครับ เก็บทุกครัวเรือนนะครับตอนนี้แล้วก็มีการทำเตาแกบชีวมวลนะครับอันนี้ก็ใช้แกบนะครับที่ใช้เป็นตัว เชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยมี ใน อาชีพหลักก็คือการทำนานะครับอาชีพเสริมก็คือการจักสานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ ก็ที่นี่ก็จะสานเข่งและสุ่มไก่นะครับ ที่นี่เนี่ยรายได้เฉลี่ยต่อคนนะครับ 4,000 บาทถึง 6,000 บาทต่อ 1 คนต่อ 1 เดือนนะครับครับแล้วก็ที่เราเผยแพร่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่นี่นี่มีหลากหลายเหมือนกับการเพาะด้วงกว่างนะครับที่นี่ก็มีการ เพาะด้วงกว่างคือเป็นอนุรักษ์นะครับสิ่งธรรมชาตินะครับ จะรักษาไว้ คู่กับหมู่บ้านนะครับการเพาะด้วงกว่างนะครับที่นี่เรามีการบูรณาการนะครับ ก็ตั้งแต่หน่วยงานขึ้นมานะครับก็จะมีทางกรมพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็ทางเกษตรกศน.ประมงปศุสัตว์พัฒนาที่ดินนะครับชลประทานนะครับร่วมบูรณาการนะครับแล้วก็จะมีหลายๆฝ่ายนะครับไม่ว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นนะครับเรามาร่วมบูรณาการกันนะครับแล้วก็เกิดเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ครับคือการศึกษาดูงานนะครับที่ แต่ละหน่วยงานเข้ามานะครับแต่ละกรมเข้ามานะครับแล้วก็แต่ละหมู่บ้านแต่ละอำเภอเข้ามานะครับ ในหมู่บ้านบัวหมู่ที่ 4ก็ได้รับผลประโยชน์ก็คือเหมือนกับ พืชผักสวนครัวนะครับผักปลอดสารพิษเนี่ยเราไม่ต้องไปขายข้างนอกนะครับเราขายอยู่ที่ในบ้านนะครับก็คณะศึกษาดูงานก็จะมาซื้อที่นี่นะครับไม่ว่าข้าวอินทรีย์นะครับ ลูกพลังนะครับ แล้วก็ จะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็พริกหอมกระเทียมนะครับ ทุกอย่างที่นี่เนี่ยปลูกเป็นของอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จำหน่ายอยู่ที่บ้านบัวหมู่ที่ 4 นะครับ ไม่ได้ต้องไปหา ตลาดข้างนอกนะครับ เพราะว่ามีคณะศึกษามาดูงานแล้วก็ซื้อกลับไปที่บ้านนะครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ย ตอนนี้ การทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็เรา ทำอยู่แบบต่อเนื่องนะครับ เราจะ ทำความดีถวายให้กับในหลวงนะครับ ก็คือที่นี่ก็คือป่าไผ่ของหมู่บ้าน ดอกบัวนะครับ ซึ่งมีอยู่ประมาณ 500 กว่าไร่นะครับ ไม้ไผ่เนี่ย ถ้าเราขายเป็นลำก็ตกลำอยู่ประมาณ 15-18 บาทนะครับ แต่ที่นี่เอามาแปรรูปมาสานเข่งสานสุ่มไก่ ไม้หนึ่งลำก็จะสานเข่งเบอร์ 2 ได้อยู่ 6 ใบ ใบละ 15 บาท ไม้หนึ่งลำก็จะได้ประมาณ 90 บาทถึง 100 นะครับ ครอบครัวที่ขยันก็ตื่นเช้ามาปุ๊บผ่าไม้ สานสุ่มไก่ ครอบครัวนี้จะได้วันละ 800 บาทนะครับ ตอนนี้ส่งลูกรับปริญญาแล้วครับ ครอบครัวนี้นะครับ แล้วก็ทำอยู่ประมาณ 180 ครัวเรือนนะครับ ที่ทำจากสานเข่งและสุ่มไก่นะครับ ก็รายได้เฉลี่ยก็ประมาณ 5,000 บาทถึง 7,000 บาทต่อ 1 คนต่อ 1 เดือนนะครับ ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราได้จัดเก็บข้อมูลการจักสานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่นะครับ ก็ได้อยู่ประมาณ2 ล้าน 4นะครับ เฉพาะอาชีพเสริมเกี่ยวกับด้านไม้ไผ่นะครับ ครับนี่ก็คือผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่นะครับ ที่ดูป่าไผ่เมื่อกี้นะครับ ก็คือ หลังจากที่เราตัดไม้ไผ่มาเสร็จแล้วก็มาแปรรูปมาสานเข่งสานสุ่มไก่นะครับ นี่คือเข่งเบอร์ 3 นะครับ เราจะ packing ติดหูเรียบร้อยหมดอ่ะ ใบละ 25 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับขายจากตรงนี้ถ้าส่งต่างจังหวัดก็บวกค่าขนส่งไปนะครับ ของเราก็มีสุ่มไก่มีเข่งนะครับ ที่ ปีหนึ่งจะได้อยู่ประมาณ 2 ล้านกว่าบาทนะครับ เพราะอาชีพเสริมนะครับ อันนี้คือเป็นหลังจากที่ในหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ก็จะเอาวัตถุดิบ ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมาแปรรูปแล้วก็มาเพิ่มมูลค่าให้กับชาวบ้านนะครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่ต้องไปหางานข้างนอกทำนะครับ ตอนนี้เนี่ย ในหมู่บ้านเนี่ยได้การมีถ่ายทอดด้านภูมิปัญญาการสานเข่งสานสุ่มไก่ให้กับลูกหลานที่อยู่ในครัวเรือนนะครับ คือผมพูดได้เลยว่า เด็กนะครับ หรือว่าเยาวชนเนี่ยหากหลุดออกจากที่หมู่ 4 ตำบลบ้านตุ่นไปปุ๊บเนี่ยไปอยู่สถานศึกษาที่ไหนนะครับ สามารถไปเป็นวิทยากรสานเข่งสานสุ่มไก่ได้เลยนะครับ ครับก็สำหรับผลิตภัณฑ์เราออกสู่ต่างจังหวัดแล้วก็มีเข่งนะครับ ก็อยู่ 1 เดือนนะก็ส่งอยู่ประมาณอย่างน้อยก็ 3,000 ถึง 4,000 ใบนะครับ ของคือใบหนึ่งอ่ะเราจะขาย25 บาทนะครับ ก็ปีหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ 2 ล้านกว่าแล้วรวมทั้งสุ่มไก่นะครับ สุ่มไก่ก็อยู่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ใบนะครับเดือน 1 เดือนนะครับ 3,000 ถึง 4,000 ใบต่อ 1 เดือนนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ในชุมชนเนี่ยไม่ต้องไปหางานข้างนอกทำนะครับ คือเรามีรายได้ให้กับชุมชนนะครับ ซึ่งชุมชนก็จะอยู่ ทำงานอยู่ในหมู่บ้านในครัวเรือนนะครับ คือเรารวมกลุ่มกันปุ๊บเนี่ย แล้วเรามาแยกทำเป็นครัวเรือนนะครับในครัวเรือนเนี่ยวันหยุดเนี่ยพ่อแม่ลูกจะได้นั่งรับประทานอาหารร่วมกัน เพราะว่าพ่อแม่ก็สานเข่งสานสุ่มไก่อยู่ที่บ้านนะครับทำให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นและปลอดยาเสพติดนะครับ ครับก็เกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ของไม้ไผ่เนี่ยตรงลำเนี่ยก็จะไปสานเข่งนะครับ แล้วก็ตรงปลายก็จะไปทำเป็นด้ามไม้กวาดนะครับ ที่ใช้กวาดตามถนนนะครับ แล้วก็กกของมันเนี่ยที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นะครับคือเราจะมาเผาถ่านนะครับ ซึ่งถ่านของเตาถ่านอีวาเตะนะครับ คือเราจะได้น้ำส้มควันไม้เนี่ย อย่างดีที่สุดเลยนะครับ ถ้าเราใช้ไม้ไผ่เป็นตัวถ่านนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ น้ำส้มควันไม้เนี่ยสุดยอดของน้ำส้มควันไม้เลยนะครับ ก็ที่นี่ก็คือเตาอีวาเตะนะครับ ซึ่งได้รับงบประมาณจากสปก.หรือว่าปฏิรูปที่ดินนะครับ โดยท่านดร.วิรชัยนะครับนาควิบูลย์บงนะครับ ที่ได้อนุมัติโครงการให้ทำเตาอีวาเตะ คือที่นี่เนี่ยเป็นพื้นที่เป็นสปก.นะครับ อยู่พื้นที่อยู่ประมาณ500กว่าไร่ มีไม้ไผ่แล้วเวลาเราไม้ไผ่มาจากสานเนี่ยกกเราจะตัดทิ้งนะครับ พอดีกกตัวนี้เนี่ย เราก็ได้มานำมาเผาถ่านนะครับ ซึ่งในเผาถ่านของเตาอีวาเตะ เตาอีวาเตะเนี่ยมีคุณภาพก็คือเผาถ่านอีวาเตะตรงนี้เนี่ย เราจะได้น้ำส้มควันไม้นะครับ เตาตัวนี้จะได้อยู่ประมาณ 1,000 ลิตรนะครับ 1,000 ลิตรเนี่ยเราจะต้องมาฉีดพ่นไล่แมลง ที่ในทุ่งนาเราไม่ใช้สารเคมีนะครับ สามารถเอาไปใช้เป็นยาฆ่าหญ้าได้ยาคุมหญ้าได้เลยนะครับเตาน้ำส้มควันไม้ตัวนี้นะครับคุณภาพมันดีนะครับ แล้วก็ถ่านไม้ไผ่เนี่ย ตอนนี้นะครับ มีประเทศยุโรปนะครับที่สั่งจะเอาถ่านของเราเนี่ยเข้าไปที่ยุโรปเพราะว่าถ้าเป็นถ่านไม้ไผ่แล้วก็เตาอีวาเตะตัวนี้เนี่ยซึ่งเวลาเอาไอ้สับปะรดนะครับใส่ไปหนึ่งลูกนะก็จะเป็นลูกออกมาแต่เป็นถ่านอีวาเตะนะครับไม่ว่า มะพร้าวใส่เป็นทลายมันก็เป็นทลายออกมาแต่เป็นถ่านอิวาเตะนะครับคือตอนนี้เป็นถ่านคาร์บอน ซึ่งมีคุณภาพสูงแล้วก็ เราก็ได้รับประโยชน์คือได้น้ำส้มควันไม้นะครับที่มาใช้ให้กับชุมชนเพื่อมาทดแทน สารเคมีนะครับคือตัวนี้เนี่ยเราจะเอามาฉีดพ่นไล่แมลงอะไรต่างๆในท้องนาของเรานะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับที่ได้ท่านได้ อนุมัติงบประมาณนะครับที่มาช่วยสร้างศูนย์เรียนรู้นะครับบ้านบัวหมู่ที่4นะครับซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับไม่ว่าการสานเข่งสานสุ่มไก่ทำแก๊สชีวภาพนะครับแล้วก็ทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะครับแล้วก็มีการศูนย์เรียนรู้ตรงนี้นะครับซึ่งจะเป็นการขยายผลและเผยแพร่ความรู้นะครับทั้งนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับทางจังหวัดนะครับทุกหน่วยงานนะครับที่ได้สนับสนุนเรื่องงบประมาณนะครับที่มา ช่วยสร้างศูนย์เรียนรู้ให้นะครับครับก็ขอขอบคุณครับ ครับก็ในหมู่บ้านดอกบัวหมู่ที่4นะครับเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบนะครับได้รับถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับคือใบนี้นะครับ ซึ่งได้รับเมื่อปี 53 นะครับเราชนะเลิศการประกวดของกปลนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลของ สมเด็จพระเทพรัตนสุดานะครับ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงมั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุขนะครับก็เมื่อปี 51 นะครับ แล้วก็อีกปี 55 นะครับเราก็ได้รับรางวัลอีก2รางวัลก็คือแทนคุณแผ่นดินแล้วก็ลูกโลกสีเขียวนะครับอันนี้คือเป็นรางวัลที่ล่าสุดของในหมู่บ้านของในชุมชนนะครับ ครับก็คือความภูมิใจครับของบ้านบัวหมู่ที่4นะครับเราได้ขยายผล แล้วก็ขยายแนวคิดนะครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับมีการเผยแพร่นะครับแล้วก็ให้แก่ชุมชนอื่นและจังหวัดอื่นๆและก็กลุ่มงานทุกหน่วยงานนะครับที่ในชุมชนบ้านบัวหมู่ที่4นะครับมีการเผยแพร่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับนี่คือ ในชุมชนหรือในบ้านบัวหมู่ที่4นะครับดีใจนะครับที่ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเผยแพร่ให้แก่ พ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ ดีใจมากนะครับที่ได้ทำความดีถวายในหลวงนะครับครับก็ขอขอบคุณครับ
แม่น้ำดูงามจับตา